สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บลูบอลเด็ด Channel ครับ วันนี้วันพุธที่ 23 กรกฎาคม 2568 นะครับ แนวทางวันนี้มีฟุตบอลเจลีก 1 คู่ครับ ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกรอบ 2 เลกแรก 2 คู่ และฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกอีก 2 คู่นะครับ มีคู่ไหนกันบ้างก่อนจะไปเข้าเรื่องของเรากันฝากคุณผู้ชมกดไลค์ให้คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราคนละ 1 ไลค์และกดติดตามบลูบอลเด็ด Channel ทางช่องทาง YouTube และ TikTok บลูบอลเด็ดด้วยครับ คู่แรกของเราวันนี้ครับ ขอไปเริ่มกันที่ฟุตบอลเจลีก อูราวะเรดไดมอนด์ทีมอันดับ 8 ของลีก เปิดสนามไซตามะสเตเดียม รับการมาเยือนโชนันเบลมาเล่ทีมอันดับ 17 ของลีกครับ คู่นี้คิกออฟกันเวลา 17:30 นตามเวลาในประเทศไทยครับ ราคาบอลคู่นี้อุราวะเรดต่อ 0.5 ลบ 10 เราไปดูสถิติที่น่าสนใจและรายละเอียดในเกมของคู่นี้กันครับ ใครชนะคู่นี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตรวมของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ Ford Mob 81 คนครับ ให้อุราวะเรดมีเปอร์เซ็นต์เอาชนะอยู่ที่ 69% เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี 19%ด้านผู้มาเยือนอย่างโชนันเบลมาเล่มีเปอร์เซ็นต์เอาชนะอยู่ที่ 12%เราย้อนกลับไปดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดและผลได้เสียของคู่นี้กันครับ เริ่มกันที่อุราวะเรดไดมอนด์นะครับ แพ้ FC โตเกียว 2 ประตูต่อ 3 ครับ เกมเยือนเจลีก บอลราคาเสมอครับ ตายครับคู่นี้ แพ้รายาดอสมอนเตเล่ 4 ประตูต่อ 0 ครับ รายการฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพรอง 0.75 เสียครับ แพ้อินเตอร์มิลาน 1 ประตูต่อ 2 ครับ รายการฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพรอง 1.5 ได้เต็มครับ แพ้ลิเวอร์เพลท1 ประตูต่อ 3 ครับฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพรอง 1 ลูกเสียครับ และชนะโยโกฮาม่า FC 2 ประตูต่อ 1 ครับ เกมเหย้าฟุตบอลเจลีกต่อ 0.25 กินเต็มครับ ฟอร์มเกมเหย้าในลีกแข่ง 11 นัดชนะ 8 เสมอ 1 แพ้ 2 ได้ 16 ประตูเสีย 9 ประตู ด้านฟอร์ม 5 นัดหลังของโชนันเบลมาเล่ครับ เสมอเซเรโซโอซาก้า 3 ประตูต่อ 3 ครับ ฟุตบอลเจลีกรอง 0.5 ได้ครับ เสมอชิมิสุเอสพาว0ประตูต่อ 0 นะครับ เกมเหย้าเจเอ็มเพลอร์ครับรอง 0.25 ได้ครึ่งครับ แพ้วินเซลโกเบ0ประตูต่อ 4 ครับ ฟุตบอลเจลีกรอง 1 ลูกเสียครับ เสมอโยโกฮาม่าเอฟมารินอส1ประตูต่อ 1 เกมเหย้าเจลีกต่อ 0.25 เสียครึ่ง และแพ้มาชิดะเซลเวีย 1 ประตูต่อ 2 ครับ เกมเหย้าเจลีกรอง 0.5 เสียเต็มครับ ฟอร์มเกมเยือนในลีกแข่ง 11 นัดชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 6 ได้ 7 ประตูเสีย 19 ประตูครับ การเจอกันทั้งหมดของคู่นี้นะครับ อุราวะเรดไดมอนด์ชนะได้ 10 นัด เสมอกัน 10 นัด ส่วนทางด้านโชนันเบลมาเล่ครับชนะได้ 6 นัด พรีวิวก่อนเกม by JK11 ล้มโต๊ะ VIP ครับ บอกเลยว่าเจ้าบ้านอุระวะเรดยังคงฟอร์มดี ไม่มีตกครับ หลังกำชัย 8 จาก 10 เกมลีกที่ผ่านมาเสมอ 1 แพ้ 1 และผลสกอร์รวมทั้งสิ้นกว่า 16 ประตูเลยทีเดียวครับ ยิ่งได้บู๊ในลังเหย้าของตัวเองยิ่งเพิ่มดีกรีความดุดันมากขึ้นเป็นเท่าตัวขณะที่ทีมเยือนอย่างโชนันเบลมาเล่ครับมาพร้อมกับผลงานไร้ชัยรวดใน 8 เกมลีกติดต่อกันนะครับ เสมอ 4 แพ้ 6 และโดนถลุงแนวรับ ยับเยินรวมๆ 10 ประตูถ้วนครับ เชื่อว่าสภาพนี้น่าจะต้านทานความเกรี้ยวกราดของคู่แข่งไม่ไหว แถมขุมกำลังก็ยังเจ็บเพียบครับ ฉะนั้นไม่แปลกที่จะขอเทใจไปต่อเต็มกำลังครับ สกอร์ที่คาดของเกมนี้ อุระวะเรดไดมอนด์เปิดบ้านเอาชนะโชนันเบลมาเล่ไป 3 ประตูต่อ 1 ครับ วางสกอร์สูงครับคู่นี้ คู่ที่ 2 ครับ เราไปกันที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกรอบ 2 เลกแรก บรานตัวแทนจากนอร์เวย์ครับ เปิดสนามบานสตาดิโอนรับการมาเยือนเรดบูลซัลซ์บวร์กจากออสเตรีย คู่นี้คิกออฟกันเวลาเที่ยงคืนตรงตามเวลาในประเทศไทยครับ ราคาบอลคู่นี้ซัลซ์บวร์กต่อปอปอ ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ 740 คน ให้บานมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 30% เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี 15%ครับ และผู้มาเยือนอย่างเรดบูลซัลซ์บวร์กมีเปอร์เซ็นต์เอาชนะอยู่ที่ 55% Head to Head การพบกันของคู่นี้ครับ คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ นี่จะเป็นนัดแรกที่พบกัน และจะเจอกันอีกทีในเลกที่ 2 วันที่ 31 กรกฎาคม 2568 ทัศนะก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ครับ คู่นี้ครับไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ แต่แน่นอนว่าฝั่งของทีมเยือนอย่างเรดบูลซัลซ์บวร์กนั้นเหนือกว่าทั้งชื่อชั้นและขุมกำลังที่แข็งแกร่ง แถมประสบการณ์บนเวทียุโรปก็สูงกว่าทางเจ้าบ้านอยู่เยอะมากๆครับ เรทราคาเปิดมาให้เรดบูลซัลซ์บวร์กเป็นฝ่ายต่อปอปอครับ แนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับ เพราะมองว่าบรานระดับบอลและเกรดของขุมกำลังสู้ไม่ได้ครับ แถมยังอ่อนด้อยประสบการณ์บนเวทีนี้อีกด้วย ถึงแม้จะได้เล่นในบ้านท่ามกลางเสียงเชียร์แต่มองว่าสุดท้ายแล้วซัลซ์บวร์กที่เหนือกว่าจะไล่บี้เอาชนะไปได้อย่างแน่นอนครับ ดังนั้นอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับผม สกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับเรดบูลซัลซ์บวร์กบุกมาเอาชนะบาน 3 ประตูต่อ 1 วางสกอร์สูงนะครับ ไปลุยกันต่อคู่ที่ 3 ครับ วิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกรอบ 2 เลกแรก เชลบอร์นตัวแทนจากไอร์แลนด์ครับ เปิดสนามโทก้าพาร์ครับการมาเยือนคาราบักจากอาเซอร์ไบจาน คู่นี้คิกออฟกันเวลาตี 1:45 ตามเวลาในประเทศไทยครับ ราคาบอลคู่นี้คาราบักต่อ 1 ลูกลบ 5 ใครจะชนะคู่นี้ครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ Ford Mob 272 คน ให้เจ้าบ้านเชลบอร์นมีเปอร์เซ็นต์เอาชนะอยู่ที่ 21%ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี 24%ด้านผู้มาเยือนอย่างคาราบัก มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 56% Head to Head ที่เคยพบกันของคู่นี้นะครับ คู่นี้ก็เหมือนคู่ที่แล้วครับ ยังไม่เคยเจอกันมาก่อน รายการนี้เป็นการเจอกันครั้งแรกของทั้งสองทีมครับ และจะเจอกันอีกทีในเลกที่ 2 วันที่ 30 กรกฎาคม 2568 พรีวิวก่อนเกม by พงโก ล้มโต๊ะ VIP เจ้าถิ่นเชลบอลครับผลงานในรอบที่ผ่านมาฝ่าด่านเอาชนะลินฟิลมาได้แบบหืดจับแบบนี้ต้องเจอกับคาราบักครับทีมดังจากอาเซอร์ไบจานที่มีประสบการณ์บนเวทีนี้สูงมากๆครับโดยเรทราคาเปิดออกมาให้ทีมเยือนเป็นฝ่ายบุกมาต่อ1ลูกแนะนำว่าอยู่ฝั่งรองเจ้าบ้านดีกว่าครับ แม้ว่าชื่อชั้นจะเป็นรองครับแต่เกมนี้พวกเขาได้เล่นในบ้านเชื่อว่าจะมีลูกฮึดสู้กับทางคาราบักได้อย่างสนุกสูสีแน่นอนครับและโอกาสยันเสมอในเกมแรกก็มีสูงอีกด้วยฉะนั้นเกมวันนี้แนะนำว่าอยู่รองมองว่ามีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่าครับสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับเชลบอลเปิดบ้านเสมอกับคาราบัก1-1ครับวางสกอร์ต่ำครับผมคู่ที่4ครับขอไปกันที่วิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีก ซิล่าตัวแทนจากอาเซอร์ไบจานครับเปิดสนามเนฟซี่อารีนารับการมาเยือนไฮดุกจากโครเอเชียคู่นี้คิกออฟกันเวลา 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาในประเทศไทยครับราคาบอลคู่นี้ไฮดุกต่อ 0.25 ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้ครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ 123 คนให้เจ้าบ้านซิร่ามีเปอร์เซ็นต์เอาชนะอยู่ที่ 20% ครับเปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี 20% ด้านผู้มาเยือนอย่างไฮดุกมีเปอร์เซ็นต์เอาชนะอยู่ที่ 61% Head to Head การพบกันของคู่นี้ครับเกมนี้จะเป็นการประเดิมเจอกันนัดแรกอย่างเป็นทางการของทั้ง2ทีมนะครับและจะเจอกันอีกทีวันที่ 1 สิงหาคม 2568 ในเลกที่2 พรีวิวก่อนเกม by JK11 สำหรับเลกแรกนี้ครับในบ้านของซิล่าและเป็นสโมสรจากลีกอาเซอร์ไบจานบอกเลยว่าพวกเขาไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนครับแถมฟอร์มการเล่นก็เทพจัดๆตั้งแต่กลางซีซั่นครับลากยาวมาจนถึงจบฤดูกาลเชื่อว่าคงไม่ง่ายที่ทีมเยือนอย่างไฮดุกจะบุกมายัดเยียดความปาชัยให้จึงอยู่ที่พวกเขาอาจจะมีเกมอุ่นเครื่องที่สวยหรูไม่ธรรมดาครับแต่ทริปเยือนเนฟซี่อารีนาไม่เคยมีอะไรง่ายๆครับยิ่งเป็นการพบกันครั้งแรกแล้วด้วยแล้วอาจมีเซอร์ไพรส์จากเจ้าถิ่นก็เป็นได้เมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมต่างๆครับแนะนำว่าอยู่รองประคองตัวไม่กลัวตายครับสกอร์ที่คาดของเกมนี้ซิร่าเปิดบ้านเสมอไฮดุกไป1-1วางสกอร์ต่ำนะครับขอปิดท้ายกันด้วยคู่นี้นะครับคู่ที่ 5 ของวันนี้วิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกเลวเดียทาลินจากเอสโตเนียครับเปิดสนามอาเลคอกอารีนารับการมาเยือนอิเบเรีย 1999 จากจอร์เจียครับคู่นี้คิกออฟกันเวลา 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาในประเทศไทยราคาบอลคู่นี้เลวเดียทาลินต่อเสมอบวก10ใครจะชนะคู่นี้นะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ 75 คนให้เจ้าบ้านเลวเดียทาลินครับมีเปอร์เซ็นต์เอาชนะอยู่ที่ 47% เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี 31% ครับด้านผู้มาเยือนอย่างอิเบเรีย 1999 มีเปอร์เซ็นต์เอาชนะอยู่ที่ 23% ครับ Head to Head การพบกันของคู่นี้ครับ คู่นี้จะเป็นการเจอกันครั้งแรกอย่างเป็นทางการในรายการยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับ นัดที่ 2 ครับจะเจอกันอีกทีวันที่ 29 กรกฎาคม 2568 พรีวิวก่อนเกม by JK11 แม้ว่าทีมเยือนอีเบเรีย 1999 ครับจะผลงานไม่ค่อยน่าประทับใจสักเท่าไหร่ในช่วงนี้ แต่ด้วยศักยภาพของทีมและมาตรฐานของลีก ดูแล้วก็ยังเหนือกว่าคู่แข่งอยู่หน่อยๆ ต้องยอมรับว่าตอนนี้ครับเทรนนักเตะจอร์เจียกำลังมาและส่วนใหญ่ความสามารถเฉพาะตัวค่อนข้างสูงทุกราย อาจจะเทียบไม่ได้กับขาประจำในเวทียุโรปครับแต่ถ้าเป็นมวยรองแบบนี้ไหวชิวแน่ ขณะเดียวกันครับเลวเดียทาลินตัวแทนจากลีกเอสโตเนียก็พ่ายตกรอบให้กับลีกาตัวแทนจากลัตเวียเสียด้วยซ้ำบอกเลยว่าหนักหนากว่าเยอะครับดูทรงแล้วน่าจะถูกทีมเยือนบุกมาลูบคมถึงบ้าน ก็เป็นได้สกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับ อีเบเรีย 1999 บุกมาเอาชนะเลวเดียทาลิน 3-1 ครับวางสกอร์สูง 2 ลูกครึ่ง โอเคนะฮอฟวันนี้จัดพรีวิวฟุตบอลให้ 5 คู่อีกเช่นเคยนะครับเป็นฟุตบอลเจลีก 1 คู่นะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2 คู่และยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกอีก 2 คู่ครับ มีคู่ไหนกันบ้างและผมลงสกอร์ให้เท่าไหร่เราไปสรุปกันเลยดีกว่าครับคู่แรกครับฟุตบอลเจลีกอุราวะเรดไดมอนด์เปิดบ้านรับการมาเยือนโชนันเบลมาเล่ครับคู่นี้อุราวะเรดต่อ 0.5 -10 นะครับผมให้เจ้าบ้านอุราวะเรดไดมอนด์เอาชนะโชนันเบลมาเล่ไป 3-1 วางสกอร์สูงนะครับคู่ที่ 2 เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกรอบ 2 เลกแรก บ้านเปิดบ้านรับกันมาเยือนเรดบูลซัลซ์บวร์กนะครับคู่นี้ผู้มาเยือนอย่างเรดบูลซัลซ์บวร์กต่อปปครับผมให้ซัลซ์บวร์กเอาชนะบานไป 3-1 ครับวางสกอร์สูงอีกเช่นกันคู่ที่ 2 ครับเชลบอนเปิดบ้านรับการมาเยือนคาราบักครับคู่นี้คาราบักต่อ 1 ลูกครับผมให้เสมอกันในเวลา1-1 วางสกอร์ต่ำนะครับ คู่ที่ 4 ครับฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกซีร่าเปิดบ้านรับการมาเยือนไฮดุกครับคู่นี้ผู้มาเยือนอย่างไฮดุกต่อ 0.25 ผมให้เสมอกันในเวลา1-1 วางสกอร์ต่ำครับและคู่สุดท้ายครับคู่ที่ 5 เลวเดียทาลินเปิดบ้านรับการมาเยือนอีเบเรีย 1999 ครับคู่นี้บอลเสมอนะครับผมให้ผู้มาเยือนอย่างอีเบเรียบทชนะเลวเดียทาลินไป 3-1 วางสกอร์สูงครับสถิติทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาพรีวิววิเคราะห์เจาะลึกฟันธงลงสกอร์ให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังผมรวบรวมมาจากเว็บไซต์ทั้งไทยและต่างประเทศนะครับคุณผู้ชมมั่นใจคู่ไหนโดนใจคู่ไหนเชิญไปคิดวิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองตามชอบตามสบายได้เลยครับสุดท้ายนี้ครับผมหากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราคนละ1ไลค์และกดติดตามบูบอลเด็ด Channel ทางช่องทาง YouTube และ TikTok บูบอลเด็ดด้วยครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับโชคดีแล้วกัน